ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับคาบการใช้ความรู้เรื่องสามเหลี่ยมคล้ายไปใช้แก้ปัญหา การแก้ปัญหานั้นในศตวรรษที่ 21 เราจำเป็นจะต้องมีการคิดให้รอบคอบ รอบรู้ และใช้เทคโนโลยี มาเป็นส่วนช่วยในการแก้ปัญหาได้นะคะสำหรับสมรรถนะที่เกี่ยวกับศตวรรษ 21 ที่ 21 นั้นก็คือ สมรรถนะที่เกี่ยวกับ PISA ซึ่งเกี่ยวข้องกับ 3 หัวข้อหลักใหญ่ ๆ ดังนี้ ผู้เรียนจะต้องรู้จักคิดสถานการณ์ นำหลักการไปใช้ ตีความและประเมินผล นั่นหมายความว่าเมื่อเกิดปัญหาใด ๆ ก็ตามขึ้นกับผู้เรียน จะต้องคิดสถานการณ์นั้นให้เป็นว่าเราจะแก้ปัญหานั้นแบบไหน นำหลักการอะไรไปใช้ และสิ่งที่แก้ปัญหาได้นั้นถูกต้องหรือไม่ เหมาะสมหรือไม่ ตามหลักของวิชาและหลักคุณธรรมจริยธรรม สำหรับเรื่องความคล้าย คุณครูให้โจทย์เรื่องเกี่ยวกับ possible area โดยที่บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาต่างประเทศและศิลปะ ภาษาต่างประเทศก็คือ คุณครูให้โจทย์ภาษาอังกฤษและให้นักเรียนแปล ส่วนศิลปะก็คือการสร้างรูป มาดูโจทย์ A B C D A B C D and E F G H are two similar rectangles. AB equal 5 meter. BC equal 4 meter and EF equal 8 meter. Find the possible areas of E F G H. ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือ รูป A B C D และ E F G H เป็นรูปเลขาคณิตที่คล้ายกัน similar นะคะ คล้ายกัน ถ้า AB นั้นยาว 5 เมตร BC ยาว 4 เมตร และ EF ยาว 8 เมตร จงหาพื้นที่ของรูปเลขาคณิต EFGH สิ่งที่นักเรียนจะต้องวิเคราะห์อันดับแรก สิ่งที่สถานการณ์ปัญหาต้องการให้หามีอะไรบ้าง โจทย์ข้อนี้เขาให้หาอย่างเดียวคือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม EFGH เพราะฉะนั้นการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ผู้เรียนจะต้องวิเคราะห์ได้ว่า รูปสี่เหลี่ยมนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็มีความกว้างและความยาว เราต้องรู้ความกว้างและความยาวของ EFGH EFGH แบบนี้ แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มานั้นคืออะไร ในข้อ 2 นะคะ สิ่งที่กำหนดให้มาคืออะไรบ้าง อันดับแรกคือสี่เหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกัน ถ้าคล้ายกันแปลว่าอะไร คล้ายกันก็คือมีมุมเท่ากัน4คู่ และอัตราส่วนด้านที่สมในกันนั้นมีค่าเท่ากัน สิ่งที่โจทย์ให้มาอีกก็คือ AB 5 เมตร BC 4 เมตร และ EF 8 เมตร สิ่งที่เราใส่ได้ก็คือ EF ตรงนี้ เราจะรู้พื้นที่เราต้องหาอะไร อีกส่วนหนึ่งถึงจะหาพื้นที่ EFGH ได้ นั่นคือหาด้าน FG หรือ EH นั่นเอง <coughs> ความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่นำมาใช้แก้ปัญหา ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การหาอัตราส่วนความคล้ายและการหาพื้นที่ กลยุทธ์ที่ใช้แก้สมการข้อนี้นะคะ แก้ปัญหาข้อนี้ก็คือการวาดภาพและการแก้สมการ เรามาดูวิธีโดยละเอียดว่าทำอย่างไรนะคะ ข้อนี้แดน A B C D นะคะ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่คล้ายกับ E F G H นั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่ามุม A เท่ากับมุม E มุม B เท่ากับมุม F มุม D เท่ากับมุม H และมุม C เท่ากับมุม G ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะต้องเท่ากัน เพราะเขาบอกว่าเป็น rectangle rectangle คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งด้านทุกด้านนั้นจะต้อง ยาวเท่ากัน2คู่และมุม4มุมนั้นเป็นมุมฉากคือกลาง90องศา เมื่อเขาบอกว่าคล้ายกัน ข้อนี้เราจะต้องหา FG นะคะออกมาให้ได้ หรือจะหา EH ออกมาให้ได้เหมือนกัน แล้วตัวไหนล่ะที่เหมาะสมกับการหา เมื่อเราต้องการหา FG นะคะ เราจะเอา FG ขึ้นแบบนี้ FG เป็นด้านที่สมมูลกับอะไร มาดูนะคะว่าเราจะหา FG ได้อย่างไร วิธีทำโจทย์เนี่ยกำหนดให้สี่เหลี่ยม A B C D คล้ายกับสี่เหลี่ยม E F G H หมายถึง ถ้าคล้ายกันหมายถึงว่ามุม A เท่ากับมุม E มุม B เท่ากับมุม F มุม C เท่ากับมุม G และมุม D เท่ากับมุม H มีมุมเท่ากัน4คู่ และอัตราส่วนด้านที่สมในกันต้องเท่ากัน นั้นหมายถึง ด้าน AB ส่วนด้าน EF ต้องมีค่าเท่ากับ ด้าน BC ส่วนด้าน FG ด้าน CD ส่วนด้าน GH และด้าน AD ส่วนด้าน EH ต้องมีค่าเท่ากัน เราต้องการหาอะไรคะ สิ่งที่เราต้องการหาคือ FG เพราะฉะนั้นเราหาอะไรเราเอาตัวนั้นขึ้นตัวแรก FG ส่วนด้วย BC ต้องมีค่าเท่ากับ เทียบด้านที่เรารู้คือ EF ส่วนด้วยด้าน AB เราแทนค่า FG ไม่รู้ B C คือเลข 4 EF คือ 8 และ AB คือ 5 เพราะฉะนั้นด้าน FG ก็คือ 8 คูณ 4 หารด้วยเลข 5 8 คูณ 4 หารด้วยเลข 5 เพราะฉะนั้น FG มีค่าเท่ากับ 32 ส่วน 5 มีค่าประมาณมีค่า 6.4 นะคะ FG ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 6.4 หน่วยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม E F G H มีค่าเท่ากับ กว้าง คูณกับความยาว กว้างคือ 6.4 ยาวคือ 8 ตอบเท่าไหร่คะ หน่วยเป็นตารางเมตรนะคะ เป็น 8 4 32ได้ 51.2 ตารางเมตร นี่คือพื้นที่ของ EFGH เราก็มาประเมินซิว่า พื้นที่ของ EFGH นั้น ถูกต้องหรือไม่นะคะ จากการหาอัตราส่วนความกว้างและความยาว โดยใช้สมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายเข้ามาเกี่ยว หลักการคณิตศาสตร์นำมาใช้แก้ปัญหาและดูความเหมาะสมของคำตอบที่ได้ว่าถูกต้องหรือไม่ค่ะสำหรับสมรรถนะ PISA นะคะ ก็จะมี 3 หลักการใหญ่ๆแบบนี้ ฝากนักเรียนและผู้ชมทุกท่านนะคะนำไปประยุกต์กับการแก้ปัญหาในชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตาม แต่จะต้องยึดหลักความถูกต้องและคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวด้วยในทุกเรื่องค่ะขอบคุณค่ะ